เรื่องของนิวรณ์เป็นสิ่งที่ขวางกั้นการทำให้จิตนั้นมีกำลังหรือเป็นเครื่องขวางกั้นปัญญาเป็นเครื่องปิดเครื่องคลุมทําให้ปัญญาของเราไม่เจริญนอกตามพระองค์ได้ตรัสอธิบายเรื่องของนิวรณ์ซึ่งเป็นเครื่องทําจิตให้ถอยกำลังไว้ ถ้าเราสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติกำจัดนิวรณ์เสียได้ก็จะเป็นเหตุให้จิตของเรามีกำลังและจะทำให้เราจเจริญอาณาปานาสติได้เป็นอย่างดีนิวรณ์เป็นเครื่องทำกระแสจิตไม่ให้รวมกํำลังภิกษุทั้งหลายนิวรณ์เป็นเครื่องกลางกั้นห้าอย่างเหล่านี้ ท่วมทับจิตแล้วทำปัญญาให้ถอยกําลังมีอยู่ห้าอย่างอย่างไรเล่า5อย่างคือหนึ่นิวร์เครื่องกลางกั้นคือกามฉันพะครอบงำจิตแล้วทำให้ปัญญาถอยกําลัง 2. นิวร์เครื่องกลางกั้นคือพยาบาทครอบงำแล้ว ทำให้ปัญญาถอยกำลัง 3. นิวรณ์เครื่องกลางกั้นคือถีนมิท t ะความม่วงเหงาซึมเศร้าครอบงำจิตแล้วทำให้ปัญญาถอยกำลัง 4. นิวรณ์เครื่องกลางกั้นคืออุทธจัจักุกกุจจะความฟุ้งซ่านและลำคาญครอบงำจิตแล้วทำปัญญาให้ถอยกำลัง ห้านิวรรเครื่องกลางกั้นคือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยครอบงำแล้วทําให้ปัญญาถอยกำลังภิกษุทั้งหลายภิกษุที่ไม่ละนิวรอ,อันเป็นเครื่องกลางกั้นจิตห้าอย่างนี้แล้วจักรู้ซึ่งประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่นหรือประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือจักระทําให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะ อันวิเศษอันควรแก่ความเป็นอริยะยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพไร้กำลังดังนี้นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาไหลไปสู่ที่ไกลมีกระแสเชี่ยวพัดพาสิ่งต่างๆไปได้ มีบุรุษมาเปิดช่องทั้งหลายที่เข้าขุดขึ้นด้วยเครื่องไถท,ทั้งสองฝั่งแม่น้ำนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้กระแสกลางแม่น้ำนั้นก็ซัดสายไหลผิดทางไม่ไหลไปสู่ที่ไกลไม่มีกระแสเชี่ยวไม่พัดสิ่งต่างๆไปได้นี้ฉันใดข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันภิกษุที่ไม่ละนิวรณ อันเป็นเครื่องกลางกั้นจิตห้าอย่างเหล่านี้แล้วจักรู้ซึ่งประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่นหรือประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือจักกระทาให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษอันควรแก่ความเป็นอริยะยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพไร้กำลังดังนี้นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ข้าศึกแห่งสมาธิวาเศษฐะเปรียบเหมือนแม่น้ำอจิระวดีนี้มีน้ำเต็มเตี่ยมกายยืนดื่มได้ครั้งนั้นมีบุรุษคนหนึ่งมาถึงเข้าเขามีประโยชน์ที่ฝั่งโน้นสแสวงหาฝั่งโน้นมีการไปสู่ฝั่งโน้นประสงค์จะข้ามไปสู่ฝั่งโน้น แต่เขานอนกลุมศีรษะของตนอยู่ที่ริมฝั่งนี้ว่าเศรษฐะท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรบุรุษนั้นจะไปจากฝั่งในสู่ฝั่งนอกแห่งแม่น้ำอจิราวดีได้หรือหนอไม่ได้แน่ท่านพระโคดมว่าเศรษฐะข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันนิวรห้าอย่างเหล่านี้ เรียกกันในอริยะวินัยว่าเครื่องปิดบ้างว่าเครื่องกั้นบ้างว่าเครื่องคลุมบ้างว่าเครื่องร้อยรัดบ้างห้าอย่างอย่างไรเล่าห้าอย่างคือกามฉันทะนิวรพยาบาทนิวรณีณมิทธะนิวรอ,อุทธัจุกกุกุจธะนิวร์ วิจิตกิจฉานิวร์ว่าเศรษฐะนิวร์ห้าอย่างเหล่านี้แลซึ่งเรียกกันในอริยวินัยว่าเครื่องปิดบ้างเครื่องกั้นบ้างว่าเครื่องคลุมบ้างว่าเครื่องร้อยรัดบ้างว่าเศษรษฐะกามไตรเพศทั้งหลายถูกนิวร์ห้าอย่างเหล่านี้ปิดแล้วกั้นแล้วกลุ่มแล้ว ร้อยรัดแล้วว่าเศษฐับพรามไตรเพศเหล่านั้นละธรรมะที่ทำความเป็นพรามเสียสมาทานธรรมะที่ไม่ทำความเป็นพรามดำรงชีวิตให้เป็นไปอยู่อันิวอนทั้งห้าอย่างเปิดแล้วกั้นแล้วกลุ่มแล้วร้อยรัดแล้วจากเป็นผู้เข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรมภายหลังแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกายดังนี้นั้นนั่นไม่เป็นฐานะที่จะเป็นไปได้